สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพามาเล่นเบเบครับผมนะ ไม่เคยถ่ายคลิปเกี่ยวกับเบเบ แล้วเราก็จะใช้แต่ตัวที่เราสามารถที่จะใช้ได้นะ ก็เพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยไอ้สายแข่งเนี่ยมันหมุนไปทางนี้ใช่ไหมเพราะมันมีกรงอะ แต่ว่า ผมมีแต่ที่ชุดหมุนซ้าย หมุนขวาผมหายครับผม ผมก็เลยต้องใช้พวก Unicorn Sting พวก Hellscythe Hellhammer อะไรอย่างเงี้ยคนดู Wizard Arrow อะไรอย่างเงี้ย Knight ลง Knight Lance Knight ชง Knight Shield อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใช้ประมาณนี้แต่ผมก็จะใช้แค่ประมาณ4ตัวเป็น Wizard Arrow 2ตัวแล้วก็ มี Unicorn Sting 1ตัวแล้วก็ Hellscythe 1ตัวแล้วก็มี Hellhammer 1ตัวที่เราจะมาใช้กันวันนี้ครับผม มาลองดู พร้อมกันแล้วก็เริ่มกันเลย ถ้าใช้ bit Accel เนี่ย การวิ่งมันจะดีมากๆแต่นี่ไม่ใช่ bit Accel อันนี้ bit ลัดนะผม Wizard Arrow เหมือนจะเอียง แต่ก็ชนะ spin ครับผม โอเค Wizard Arrow ชนะ spin Wizard Arrow เข้ารอบครับผม ไปเจอกับ Unicorn Sting 560 Under Flash ครับผม นี่ Unicorn Sting 560 Under Flash อุ้ย มองแทบไม่ทันต้องไปย้อนดูเอา โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ได้ไปย้อนดูแล้ว Wizard Arrow เนี่ย มันWizard Arrow หายไปไหน Wizard Arrow อยู่นี่ Wizard Arrow ตอนมันลงไปปุ๊บอะพอยูนิคอร์นลงไปอะ มันเหวี่ยงเข้ากับคมเบสของ Wizard Arrow แล้วมันทำให้เบสบิดมันปิว ถึงมันจะมีการ burst ก็เถอะ อ่ะคู่ต่อไปครับผมก็จะเป็น Wizard Arrow กับ Wizard Arrow นั่นเองครับผม แล้วใครที่ชนะก็ไปเจอกับ Hellscythe Turbo เทอร์โบทำเองด้วยนะ Wizard Arrow ตัวสีดำใช้เป็น Gear Ball ครับ โอ้โห Wizard Arrow สีดำแพ้ไปโคตรง่าย ต้องเจอกับผู้ท้าชิงครับผม บิดเทอร์โบทำเองด้วยครับผมนี่ เจอกับ Wizard Arrow Wizard Arrow เจอกับ Hellscythe เทอร์โบครับผม อุ้ย เอาใหม่ โอเคครับทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ Hellscythe มันชุดเหวี่ยง ตรงนี้สำหรับ Hellscythe ตัวนี้ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ไม่ชนะ Wizard Arrow เนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยน combo ครับผม โอเค แพ้ เราไป combo ไปเลยคนดู เดี๋ยวผมกลับมา เมื่อรู้เราจัดเราเบเสร็จแล้วครับผม นี่ ผมจะใช้เป็น Wizard Arrow 460 ใส่บิด Under Flag ครับผม แล้วก็ใช้ Hellhammer combo กับ Phoenix Wing ตึงๆเลยครับผม ก็คือ 160 ลัดครับผม ส่วน Hellscythe ครับผมก็จะใช้เป็น 380 บิด อุ้ย ทำไมมันไม่โฟกัส บิดโลแฟต บิดโลแฟตครับทุกคน บิดโลแฟต โอเค เจอกับ Wizard Arrow 360 ดิดเดิลเหมือนเดิมครับผม ตัวไหนจะเจอก่อนครับผม Hellscythe อยู่แล้ว Hellscythe นี่ผมว่าเบรกมันหันไปทางทิศทางที่ถูกต้องครับผม อุ้ย อุ้ย Hellscythe ตี Wizard Arrow ออกเลย เมื่อกี้กล้องล้ม โอเคครับผม Wizard Arrow แพ้ไปครับผม Hellscythe เข้ารอบครับผมนะ แล้วจะเอาตัวไหนเป็นตัวสายป้องกันใหม่เนี่ย เอา Night Lance แล้วกัน Night Lance ใส่ Night Lance ใส่ 460 ดิดเดิลแล้วกันครับผม combo stock ครับผม แล้วเจอกับ Hellscythe ครับผม ตัวที่โคตรแค้นนะ เบสของ Night Lance เนี่ยมีความเบาครับผม ก็จะโดนตีให้เสีย stamina ได้ดีครับผม นี่ครับผมก็จะเสีย stamina แบบนี้เลยครับผม เบสของ Night Lance มีความไม่นี่ครับผม มีความเบามาก stamina มันก็เลยจะหมด อ้าว หมดแล้ว ไนแลนด์มา ไนแลนด์เจอกับ เฮลแฮมเมอร์ 160 ลัดครับผมนะ ให้ดูภาพมุมไกล ใจเย็น มาดู เจอกับวิสาดแอโร่กันบ้างครับผม วิสาดแอโร่ 380 ดิดเดิลครับผม คอมโบประมาณนี้ครับผม อุ้ย สนามสูง เอ๊ะ อุ้ย เฮลไซ เฮลไซตัดออกจากสนามได้ไหมเนี่ย เฮลไซ 380 โลแฟนนี่มันตึงจริงๆนะผมนะ มันไม่ได้ตึงหรอกนะผม แค่ผมมีตัวกากเฉย เสมอ เอาดีๆ ให้ชนะ ผมว่าวิสาดแอโร่ยังไงก็ชนะ วิสาดแอโร่มาเจอกับวิสาดแอโร่ 460 วิสาดแอโร่ 480 ดิดเดิลเจอกับวิสาดแอโร่ 460 อันเดอร์แฟตครับผม ผมไม่มีชาร์จสเกลนะ อันเดอร์แฟตนี่ผมเอง ตีออกโคตรเบาเลยคุณดู สโลปมันชวนให้งัดขึ้น เล่นตาหนึ่งก็จบคลิปครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บาย